น้องเอาไปบวกได้เลย น้องเอาราคาที่พี่ตั้งเนี่ยครับไปบวกค่าใช้จ่ายส่วนอื่น แล้วน้องเนี่ยมีผู้ซื้อเมื่อไหร่ค่อยกลับมาหาพี่ ถ้าวันนี้ครับคุณเป็นนายหน้าที่เคยได้ยินคำนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจัดการกับมันยังไง มีวิธีคิดแบบไหนถึงจะใช้คำพูดได้ถูกต้อง สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอุ้มวินเนอร์ครับ มีหลายคนครับ เอาจริงๆนะมีหลายครั้งเลยที่ผมได้ยินคำนี้ครับน้องเอาไปบวกราคาเอาเองนะครับ ประเด็นก็คือการเอาไปบวกราคาเนี่ยครับ มันจะทำให้ยิ่งขายยากเข้าไปใหญ่ แต่คุณลองสังเกตดูดีๆนะ ถ้าใครที่พูดลักษณะนี้นั้นแปลว่าเขามีราคาที่อยู่ในใจอยู่แล้ว และคนที่มีราคาที่อยู่ในใจอยู่แล้ว อาจจะมาจากในการลงทุน หรือเขาต้องการเงินที่เหลือจากการขายเนี่ย ในตัวเลขที่เขาตั้งใจไว้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนเลยนั่นก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยครับมีหลายประเภท และลูกค้าเนี่ยครับก็มีความรีบร้อนที่แตกต่างกัน ถ้าคุณเจอลูกค้าในลักษณะนี้นะครับให้คุณเตรียมใจไว้เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นก็คือคุณจะรับงานมาและก็ไม่สามารถขายได้ เพราะราคามันจะสูง แต่ถ้าคุณรับงานมา คุณก็จะต้องเลือกรับงานที่มีโอกาสที่จะลงราคาได้ในอนาคต เพราะว่าเวลาที่เขาบอกว่าเฮ้ยน้องครับเอาไปบวกราคาแล้วน้องขายได้เลยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโดยปกตินายหน้าของวินเนอร์เนี่ยครับหรือนายหน้าแบบผมเนี่ยครับจะไม่ทำวิธีนี้ เพราะว่าเวลาที่เราเอางานของลูกค้าไปบวกราคาเพิ่ม สิ่งที่มันจะตามมาก็คือเกินราคาตลาด พอเกินราคาตลาด คุณก็ทำการตลาดโดยการใช้เงิน แล้วคุณทำการตลาดโดยการใช้เงินเสร็จปุ๊บราคาที่คุณจะขายมันไม่สามารถขายได้ สิ่งหนึ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่หรือเจออยู่นั่นก็คือเงินที่คุณจ่ายออกในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ประเด็นก็คือวันนี้ครับคุณมาเป็นนายหน้าเนี่ยคุณต้องการสร้างรายได้หรือคุณมาผลาญเงินในกระเป๋าของคุณ แน่นอนครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าวันนี้คุณมาสร้างรายได้ ดังนั้นเนี่ยครับรายได้ของคุณเกิดจากการขายได้ ดังนั้นเนี่ยครับการขายได้ไม่ได้เนี่ยครับอยู่ที่ราคาจำไว้นะครับนายหน้าจะต้องไม่เอาราคาที่ตั้งไปบวกราคาเพิ่ม แต่เราจะใช้วิธีนี้ครับก็คือราคาตั้งขายในราคาตั้งขายนั้นจะรวมเรื่องของค่าโอนและค่าคอมมิชชั่น แต่ประเด็นก็คือบางครั้งลูกค้าไม่ say yes กับสิ่งนี้ไม่เป็นไรครับ ปลาไม่ได้มีตัวเดียวในทะเลครับ และบ้านเมืองของเราเนี่ยครับมีทรัพย์สินอีกมากมาย มีที่ดิน มีคอนโด มีบ้านเดี่ยว มีทาวน์โฮม มีทรัพย์สินอีกมากมายที่กำลังรอคุณเข้าไปช่วยขาย ดังนั้นนะครับอย่าเสียเวลากับลูกค้าที่เขาไม่ได้มีความรีบ ปล่อยเขาขายไปก่อน ปล่อยเขาจัดการกับความรีบร้อนของเขาไปก่อน เราไปช่วยเหลือสำหรับคนที่ต้องการเราดีกว่า เอาไว้ครั้งหน้าครับผมจะเตรียมเนื้อหาและเทคนิคดีๆอันไหนมาฝากอย่าลืมติดตามชมนะครับ